นี่เป็นคนแรกเลย อุ้ย สวยด้วยนี่ ตักตายแล้ว ตัวยังไม่ตาย ไปกันต่อ เอาไป นั่นไงนั่นไง นี่ไงที่แบบคือเหยียบเลย ที่แบบคือเหยียบ
มันยังไม่ตายเลย
ตายแล้ว ตายหรอ ทำไมไม่เห็นมันขยับขาอยู่อ่ะเมื่อกี้ แห้งขนาดนั้นมันไม่ตาย
ไหนเป็นยังไงเอามาดูหน่อย
แห้ง
อ๋อ
เตรียมเลย
ลูกไปจับที่ไหนมา
ฮะ
ไปจับเองหรือว่าที่ไหนจับที่ไหน
ไม่ของ
ไหน ท้องดำเหรอโอ้ขอถ่ายหน่อย โอ้เป็นอย่างนี้
มีขนด้วย
มันจะต่างจากจักจั่นอื่นยังไงท้องจะเป็น เล่าดิจักจั่นที่เขาเก็บเนี่ยมันจะต่างจากจักจั่นทั่วไปยังไง
หันด้านบนหันด้านบน ฝุ่นขึ้นแล้วเปล่า ไม่มีอะไรต่าง
มีขน
แค่มันต่างตรงที่ปีก
ท้องส้ม
ในท้องส้ม
พวกเราเก็บจักจั่น ขายตัวละ
3 บาท
3 บาท บางวันก็เก็บได้เกือบ20ตัว บางคืนก็เก็บได้ประมาณ 30-40 ตัว
30
บางครั้งก็เอาไปขายเอาค่าขนม และทีนี้ เอาไปให้แล้วก็เอาไปขายให้คนอื่นกิน เพื่อเอาเวลามาเรียน และ ใช้เงินอย่างประหยัดจั่นทอด
ทอด
มันกรอบๆบางตัวก็สีดำๆเพราะทอดนานเกิน ส่วนใหญ่เห็นครูกิน
ไม่กิน